จำไม่ผิดนะครับได้เกิดเหตุ เหตุการณ์ที่ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับได้ถูกฆาตกรรมและถูกลากเข้าไปในที่รกร้างว่างเปล่านะครับ เช้าตรู่วันหนึ่ง หลังจากนั้นผมได้สั่ง สั่งให้เป็น ให้เป็นนโยบาย ถาวรนะครับว่าถ้ามีรกที่
ซึ่งแน่นอนเป็นของเอกชนนะคะแล้วเกิดพื้นที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วกลัวจะเกิดอาชญากรรมเป็นที่มั่วสุมเป็นที่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอันตรายกับชีวิตเนี่ยถ้าเป็นที่เอกชนกทมเข้าไปได้ไหมคะจัดการได้ไหมคะ
ได้ครับถ้ามีถ้าเสี่ยงต่อสาธารณภัยเช่นอัคคีภัย
อ่า ค่ะ
นะครับหรือว่า มีงูเข้าไปมีชาวบ้านบอกมีงูเข้าไปอยู่ในนั้นเยอะมันก็เสี่ยงต่อต่อ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
แม้จะเป็นที่ ค่ะท่านแม้จะเป็นที่เอกชน
เข้าไปได้ครับแต่ไม่มีสิทธิ์ที่ยึดหรือแปรสภาพ
อ่า
การใช้ให้เป็นอย่างอื่นใน
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ที่ราชพัสดุแล้วก็สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ
อืมค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอโอเคไหมคะประเด็นนี้หรือว่าอยากให้ผู้ว่าทำไหมคะ
อยากจะเสนอตรงนี้ครับว่า หมายความว่าอย่างบ้านมือสองที่ค้างอยู่ในปัจจุบันจำนวนเยอะไม่ทราบท่านมีนโยบายไหมที่จะ ร่วมมือกับภาครัฐในการที่จะกระตุ้นให้ภาครัฐ มีมาตรการอะไรที่มาส่งเสริมที่ทำให้ประชาชนนำบ้านมือสองเหล่านี้ซื้อไปใช้
เป็นซอยแปดเมตรหรือสิบเมตร
โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยครับเพราะว่า ในในอีกทางหนึ่งผู้ที่อยู่ใน ซอยเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความคิดว่าถ้า ซอยเล็กๆแค่นี้ ถ้าปล่อยให้มี การสร้างสิ่งปลูกสร้างมีอาคารสูงมากกว่านี้เนี่ยนะครับเรื่องรถติดเรื่องจะจะทำอย่างไรนะครับ
ได้ค่าอะไรก็ได้ครับ
อืมค่ะถ้าที่ฉันมองในมุมของนายกไพรัตน์หรือคนที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์กำลังจะบอกว่าคือใจกลางเมืองในที่เขตเมืองเนี่ยนะคะถ้ากำหนดว่าต้องใช้ที่กว้างๆเท่านั้นถึงจะสร้างคอนโดสูงๆได้สร้างอาคารสูงๆได้ในแง่ของคนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จะรู้สึกว่ามัน แหมมันมันคันไม้คันมือมันน่าจะทำประโยชน์ของพื้นที่ได้มากกว่านี้แบบนั้นปะคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าที่คุณชายตอบมาก็คือว่ามันแก้ได้อีกแบบหนึ่งถึงแม้ว่าจะผลักออกไปข้างนอกแต่ถ้าระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินบนฟ้ามันไปถึงเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นี้ได้อันนี้คือสิ่งที่คุณชายบอกมาซึ่งซึ่งนายกไพรัตน์โอเคไหมคะ
ก็ผมโอเคแล้วก็ตอบแบบกลางๆนะครับไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่าเอาใจช่วยเพราะว่าการจะ connect การที่จะเชื่อมโยงบูรณาการระหว่างประเทศได้เนี่ยรัฐบาลต้องลงด้วย
โตมานานเหลือเกินแล้วครับโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพชั้นในซึ่งโตมากครับโตเร็วมากครับ
ค่ะโตไม่ทันพูดง่ายๆคือโตไม่ทันกันแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่
ขนส่งโตไม่
ใช่ไหมคะค่ะ
ฝ่ายรายได้ก็นำมาใช้ ทุกเขต ทุกทั้งกฎทั้งหมดของกทมนะครับทีนี้ก็เลยก็มีข้อขัดแย้งซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่จบมีบางคอนโดก็จ่ายบางเขตก็เอาไปปฏิบัติบางเขตก็ไม่ได้เอาไปปฏิบัติก็เลยอยากจะทราบว่าถ้าท่าน ผู้ว่า กลับมาเป็นผู้ว่าอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ นโยบายเกี่ยวเรื่องภาษีโรงเรือนที่จะเรียกเก็บกับนิติบุคคลอาคารชุดหรือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับท่านท่านจะมี ทิศทางเป็นอย่างไรซึ่งเรื่องภาษีเนี่ยมันมีเรื่องข้อกฎหมาย
สองโจทย์นะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละสำนักงานเขตฝ่ายรายได้ของแต่ละสำนักงานเขตจะจะเป็นผู้ประเมิน แล้วก็มาตรฐานในการ ในการ ประเมินนี้จะจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเปิดช่องให้เกิดปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาเช่นนั้น ผมต้องการให้ ผู้ที่จำเป็นต้องจ่ายภาษีโรงเรือนเนี่ย มีความเข้าใจตรงกัน
เดิม
อืม
ดังนั้นที่ผ่านมามันไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าบางคอนโดจ่ายบางเขตจ่ายบางเขตไม่จ่าย
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ก็เลยขอ policy จากท่านท่านก็พูดดีบอกว่าก็ก็คงจะให้แต่ละเขตไปเก็บแต่เก็บในลักษณะที่เป็นธรรมครับอันนี้ก็ชัดเจนครับ
อืม
และมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับไม่ใช่
ขอบคุณครับ ครับครับ
ไม่ให้เกิดความลักลั่น
อืมค่ะแหมมีผู้ตั้งคำถามมาสามท่านนะคะคุณผู้ชมดิฉันเสียดายแทนอีกพรรคหนึ่งที่เราเชิญมา ถ้าท่านอยากจะมาท่านมาได้เลยนะคะอยู่รามคำแหงสามสิบค่ะรถไม่ค่อยติดค่ะถ้ามาช่วงนี้มาท่านต่อไปเลยค่ะปกติดิฉันขึ้นเวทีแบบนี้ดิฉันจะสวยสุดนะคะดิฉันแจ้งไว้ให้ทราบเฉยๆนะ
บอกว่าแล้วจะเอาคนจนไปไว้ที่ไหน คนส่วนใหญ่ในกทมเป็นคนจน แต่ว่าบ้านที่อยู่อาศัยแพงขึ้นทุกที งานผังเมืองทำให้สร้างบ้านแพงขึ้นทุกที
อืม
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าอยู่ในอำนาจของท่าน